so we're gonna check out the uh, the food being served for breakfast hi morning I can i have the room number 109. 109 first floor okay thank you very much you different, different. hotel <laughs> i remember yeah so here they've got their uh, ham salamis and cheeses so aubergine some butter here and some fruit salad right here yogurt, muesli and mixed berries and on this side here they've got their juices orange, water right here and some juice as well right here just help yourself to a packet a bag and let's turn around so this is the room the dining room and they've got here the uh, coffee maker so you can help yourself to a cappuccino ristretto duck coffee different kinds of coffee Here they've got their scrambled eggs and bacon. And they've got the eggs there. And they've got their bread. Different bread here. For sauce and some other wheat bread. And we're gonna be eating here. It's more private. their jams right here We got the apricot strawberry jam this is probably uh, peanut butter and cream now it's oval team so we're gonna help ourselves to some breakfast before we leave the hotel for some adventure and then i have cheese cheese snack and snack. ก็มีอาหารอิ่มๆเลยวันนี้จะขึ้นเขาควิวสวยๆข้างนกอกการกอล์นะครับวันนี้จะขึ้นเขา So here they've got turkey and some chicken, chicken right there. So beautiful. And right over here, they've got their cereals, milk. Very nice uh, wooden logs They use for decoration to decor. อันนี้จะไปไหนครับจะไปขึ้นเขาโกนาร์กรัตโกนาร์กรัตไม่ทัน,นเที่ยวแรกนะครับเที่ยวแรกเจ็ดโมงครึ่ง,องอาาไป<ล>ทานอาหารพ<ล>าเพลินมันอร่อยอร่อยเลย <laughs> แบบคุณภาพมากอะอาหารครัโอ้โหอากาศดีมากเลยครับอันนี้ยังไม่ใช่หน้าหนาวกำลังดีครับถ้ามาตอนใช่จะเห็นเป็นแต่สีขาวเขาบอกว่ามันจะเป็นสีขาวหมดเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ก็เที่ยวแล้วนะครับนี่อ่าหลอหล่อหิมะตกเลยอันนี้ก็เช่นกันครับเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว จะเขียวเนี่ยจะออกเป็นน้ำตาลเลยเออเอเออเจอแล้วมีแสงแมีแสงแล้วโอ้ทับเลรอนยอดทับเลรอนยังเห็นดวงจันทร์เลยนะครับตรงโน้นคู่กับอะไรนะอันนี้เป็นมัธรมนะครับเออดูดูต้นไม้เขาเริ่มไม่มีใบไม้แล้วเริ่มเหียเเห่ยว So ทาพักที่นี่นะครับอยู่ตรงกลางนี่นะครับโรงแรม House z e r b ์เก็เห็นชัดเลยโดยเฉพาะฝั่งนี้นะครับถ้าพักตรงนี้เห็นแต่เช้าเลยยอดมาร์ตฮอรสวัสดีแต่เช้าเลยนะครับนี่กำลังไม่มีคนเมื่อวานเนี้ยเต็มโอ้ดูสิมีแกะด้วยโอ้กำลังเออตัวยเลยกำลังเอออยู่ ทีนี้ไม่มีรถยนต์นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นประมาณ95%เป็นรถไฟฟ้าแต่แบบสำหรับไอ้รถบรรทุกเ็าน่าจะใช้น้ำมันไม่แน่ใจครับผมอดูสิแกแางกันทำไรอยู่ค <13 S 1> ันนะเ <13. S 1> อะจอจีบสาวนั่นแหลจะ อยกจะขี่อ, <laughs> อยากจะขี่นี่ไม่เห็นเมื่อวานนะ,นะ,นสะแสดงว่าไปเก็บที่อื่น <c oughs> และอะไรนะวิวสวยมาก <c oughs> อ,อันนี้ไม่มีไม่มี <c oughs> น่าน่าจะเป็นแพะหเือกแกะไม่แน่ใจนะน่ะาจะเป็นแกะนะแกะ แกะของเ้าเนี่ยแล้วไปต่อนะครับ อากาศมันดีแล้วจะมาทางนี้ทางเดิมที่เดิมไหมเวนออมอ่ะบิกาเลโต มมกกตอนที่เรามาเมื่อวันเต็มไปด้วยคนตรงนี้นั่งชิลกันชมอยู่อ่ะ ไหนะ่ะอา่าใช่วอช,ชลอนเนี่ยที่มีคนเล่นมาคืนยังไม่เปิดกันอันนี้แหละที่เรามาม,มาทางนี้ทางลัดนะครับ There's a carriage, a horse-drawn carriage right there. Uh, and we'll come to this one. This soy. Schwarzer Hop Bellevue. Hotels. I think. I don't know what it is. It's a lot of people. It's a lot of people. It's a lot of people. It's a lot รถกำลังมาไม่คยรู้เพราะมันเงียบพวกนี้ก็กำลังจะเตรียมไปกรอนา g กรดนะครับต้องซื้อตัวใช่ไหม คนละเท่าไหร่ห้าสิบห้าสิบก็คือพันแปดประมาณ <2, S 1> ใช่ปะ <000. S 3> อ่สองพันเหรอประมาณสองพัน 2, คนอยู่อะไรอะยังอยู่ในโรงแรมกันคนยมียงไม่เยอะ นิยมเลี้ยงหมากันนะครับไปในเมืองไหนก็จะมีจะเห็นแต่มีคนอะไรนะจูงหมาเลี้ยงหมากันนี่ที่เป็นสถานีรถไฟ Matterhorn Gotthard b a ร n แล้วจะไปขึ้นฟางตรงข้ามนะครับเป็น กอร์ักแรดบอนจะขึ้นเขาตรงนี้นะครับน่าจะเปิดแล้วเพราะว่าเที่ยวแรกไม่ทันนะครับเพลินทานข้าวตอน7 0โมงครึ่ง7 0ดมงครึ่งอ่าต่อไปเป็น8ดโมงตอนนี้เวลา7จ0โมงี Samadiwa kiosk happens there went So this is now the inside of the ticket office You can buy the ticket right there and then you can also get the tickets for the ski right here change that we just uh, if you've got the ticket already it's about 55 francs per person if you have a swiss pass it's a hundred for it's a hundred if you uh 110 if you don't have a swiss pass so it's a half price for us since we've got the uh swiss travel pass and the next uh Train leaves at eight o'clock, so we still have got about ten more minutes to spare at the train station. So we're just gonna be waiting for the next one at eight a.m. The first one leaves at eight or oh, seven thirty, so we were not able to get on that train. We're just gonna wait somewhere here, and this is actually how. one right here Gornigrat. um we were planning going to the small Matterhorn but they recommended that they uh that re they recommended to uh, go to Gornigrat instead because of the uh they said that the snow has already melted if you go to the small Matterhorn and all you can see is just plain some uh, some trash rubbish and you don't see that beautiful of a view, but if you're coming to uh, Gornogorod, it's much better view of the Matterhorn. So we'll just be waiting again here, and we'll update you to the next one when we get on the train. <laughs>